สวัสดีค่ะ วันนี้มาดู การหว่านข้าวนะคะ ทางนี้หว่านเสร็จแล้วนู่นอยู่ข้างในนู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยว มา มาดิมา ให้ถือนม เดี๋ยวรถตาก็มาเอาข้าวขี่มอไซค์ตรงนี้แหละ การลำเลียงข้าวเราก็จะ เอาข้าวเปลือกใส่บนมอไซค์แล้วก็วิ่งบนถนนนี้แหละค่ะ บนคันนานี่แหละค่ะ ทีละครึ่งถุง ไม่งั้นเราแบกไม่ไหวเราใช้วิธีขี่มอไซค์เลย มอไซค์วิบาก <laughs> เนี่ยตรงนี้หว่านเสร็จ <coughs> หว่านเสร็จแล้วน้ำท่วม ข้าวก็เลยไม่งอกนี่ต้องเสริมใหม่ แต่นี่ของเจ้าของนี่งามค่ะอันนี้ ของเจ้าของงามอยู่ นี่เราเดินไปดูเขาหว่านข้าวอยู่ฝั่งนู้นสีนาน หว่านจริงๆอ่ะมันเสร็จตั้งนานแล้วแต่มัวแต่หว่าน แบบไม่รู้อนาคตว่าฝนจะมาติดกัน มันก็เลย สะอะสะอาสะอิสะอีอยู่ก็เลยเนี่ยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูเขาหว่านข้าวกันนะคะมีอยู่4นาค่ะ มีคนหว่านอยู่3คนค่ะ ได้ใครมาช่วยคนหนึ่งเนาะนี่ดูไม่ออก พี่นายบ่ พี่เจนบ่ นี่เดินช้าจัง อ๋อลุงเจนดิ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เขาเรียกผัก อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ ผักอะไรนะลืมชื่อเคยเอาลงคลิปอยู่ค่ะ นึกไม่ออกค่ะนึกไม่ออกเนี่ยต้นยังใหญ่เลยนี่ต้นเขา ข้าวงามข้าวงามเนี่ย ต้น ผักสึกอ๋อผักสึกใช่แล้ว ต้นผักสึกค่ะเดี๋ยวต้นใหญ่มากเลยค่ะ ดูรากเขานะคะ เนี่ยรากมันเดินบนคันนาเลยค่ะ รากใหญ่อยู่ อันนี้ที่หว่านก่อนหน้านี้ก่อนฝนตก ติดติดกันมันก็งามนะคะยาวมากเลย มาไปดูคนหว่านข้าวเขาหว่านเครื่อง มีหว่านเครื่องหนึ่งหว่านด้วยมือสองอยู่ฝั่งนู้น หว่านเครื่องมันก็ไม่ค่อยหนักเนาะข้าวมันเบาถ้าหว่านปุ๋ยมันจะหนัก ไหน คราบตะกแตน คราบตะกแตนจริงบ่
อือฮึ
วันนี้มาให้กำลังใจชาวไร่ชาวนานะคะหว่านข้าวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ชมท้องทุ่งนะคะ เนี่ยเจ้าอื่นเขาหว่านเสร็จแล้ว ตาเมยบ่ดูคนช่วยหว่านเหมือนตาเมยเนาะ ใช่ไหมดิ ใช่ตาเมยไหมนะ น้ำดื่ม <coughs> เดินมานี่นี่เดินมานี่ แต่ใครไม่ช่วยหว่านนะตาเมยบ่ ไม่เสียงเบาดีแต่ เครื่องพ่นเสียงเบาดีเนาะ วันนี้หญ้าเยอะจนเนาะ เนี่ยถ้าไม่ไถดะอีกไม่ได้เลย หญ้าเยอะเนี่ยหว่านทิ้งช่วงมันก็ยาวพอๆต้นข้าวนั่นแหละ โอ้บ้านรามจุ้ยเหรอ ได้คนมีฝีมือมาหว่านข้าว ข้าวนี่กำลังงอกงามอยู่นี่ โอ้บ้านคนมีฝีมือมาหว่านข้าว
กำลังดีเลย
กำลังดีเลยข้าวงามแน่ปีนี้ ถ้าไม่ไถดะอีกนี่หญ้ายาวจนนั่นนี่
ใช่
โหเดินจนยากนั่นนี่
เราจะไม่เมาเลย
เขาหว่านข้าวแบบไหนเขาหว่านข้างๆเรือตรงกลาง เราก็นึกว่าเรือติดคลองฝั่งโน้น ทางนู้นก็แค่สองนา วันนี้ข้าวงามงาม ได้ผลผลิตดีเด้อ เห็นมีเห็ดเพาะงอกไหมเนี่ยบนคันนาเนี่ย สมัยก่อนตามคันนาจะมีเห็ดเพาะนะคะ เห็ดเพาะงอก ตามโคนต้นไม้ เดี๋ยวนี้หาดูยากแล้ว หายาก เอาน้ำมาไว้ให้ดื่ม ให้ดีถือนมกล่องมาให้เขาไม่ถือนะอยู่บนหัวรถนั่นแหละ น้ำขวดวางตรงนั้นแหละไว้ซื้อมาแล้วก็ไว้ให้กินไป แล้วเมื่อวานข้าวเสร็จหมดยัง
ยังเลยมันอยู่
นี่
ลงไม่ได้ รอบ
เพราะตึกคูดเนอะหนูอยู่ตึกตรอยกัน เราก็ย้ายไปอีกนาหนึ่งนะคะย้ายไปอีก เนี่ย เราก็เดินตามกันไปลงนาอีกนาที่หนึ่ง เสร็จแล้วนานี้เสร็จแล้วนะคะต่อไปก็เป็นนาที่สองที่สามที่สี่เหลือสี่นานะคะ ว่าอะไรครับ อยากกลับแล้วไป มันเข้าไปว่านาที่สองอีก ป้างั้นนะ หลานชายอยากกลับแล้วยังป้า ยายเดินก่อนยายเดินก่อน
ปีด ยัง
วันนี้มาชมทุ่งนะคะมาดูการหว่านข้าว ฝนคงจะหมดแล้วล่ะฝนคงจะมาแค่นี้ เอาแล้วชามไม่เอาไป เอาชามไปให้พ่อละ อันนี้กำลังงอกงามงามเนี่ยอันนี้กำลังงามเลยนี่เขาหว่านได้เสมอดีนะคะเนี่ย
ของเราตั้งแต่นานไหน
อันนี้ของเจ้าอื่นนะคะเจ้านี้อันนี้ของเจ้าอื่นค่ะ อันนี้ของเราค่ะ
ลง
ของเราฝั่งนี้งามแล้วค่ะ
ดูได้ไหมเนี่ย ลงดู
สวยค่ะ น้ำแห้งแล้ว
ขอลงไปก่อนได้ไหม
จะเอาอะไร จะมีอะไรปูมก็อยู่ในรูแล้ว
ยังอยู่เลย
อย่าไปเหยียบต้นข้าว
ไหน เดี๋ยว เราต้องข้าวหักคอดึง
เนี่ยเหยียบต้นข้าวตาแล้วนั่นถอนทำไม เอ้ยไม่ได้เอาทำไมไม่เอากิ่งไม้นำไปเหยียบต้นข้าวอีกแล้ว
หน้าไหน
ขาน่ะไม่ดูต้นข้าวเลยนี่เขาเอากิ่งไม้นี่ไปแย่ดีกว่า นี่หักกิ่งไม้นี่ <coughs> กิ่งดอกไม้นั่นน่ะไกลมือทางนู้นก็ไม่เอาเนาะ โจกแล้วอดีโจก ไม่ยอมหัก แล้วหาห่วงไว้ทำไมไอ้ ตะกะแตนน่ะ จะแย่มันทำไมมันไม่ออกหรอกทำไมไม่เอาทางก้านแย่เอาทางดอกแย่เนาะ ทางไหนก็ทำไป
โน่วิ่งหายไปแล้ว
มันไม่ออกมาหรอก ไป แย่มันจะออกมาทำไมมันกำลังหนี พอดีน้ำแห้งมันก็ ทำรูอยู่นี่บู มันหาที่อยู่ เดี๋ยวเดินกลับแล้วค่ะเดี๋ยวเดินกลับแล้วค่ะ อันนี้ผักเปราะเด้อนี่ผักเปราะเปราะคะน้าไม่ค่อยหอมนะคะ เปราะคะน้าไม่ค่อยหอมค่ะ แต่ถ้าเปราะป่าเปราะภูเขานี่จะหอม อันนี้จะหอม หอมแหละแต่ว่ามันรสชาติไม่เหมือนกันมันจะ สากๆเวลากิน มันก็หอมนะคะเนี่ย หอม ก็กินได้เช่นกันค่ะแต่ใบมัน <coughs> มันจะสากๆแตกต่างจาก บนเขาที่เราเข้าไปเก็บ อันนั้นใบจะหนากว่ากันนิดหนึ่งแล้วก็จะกรอบอร่อย ผักสึกนี่งอกเยอะเลยใครอยากได้ไปปลูกถอนไปปลูกได้นะคะเนี่ยก็ออกยอด ระวังมดกัดนะคะบนคันนาจะมีมดเยอะ <coughs> เช้าๆน่ะ เสียงไม่ค่อยจะปกติกระเอมกระไอ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะคะนั่น วันนี้วันพระค่ะวันนี้วันพระไม่ได้ไปวัดเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสวย เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านเพราะว่ามีนักเรียนมาด้วย เขาจะเตรียมตัวไป โรงเรียนค่ะ เสียงนกเสียงนกร้อง บรรยากาศเช้าๆเย็นสบายค่ะ ต้องวิ่งดิต้องวิ่ง ต้องวิ่งออกกำลังกายนี่บรรยากาศอากาศสดชื่นอากาศบริสุทธิ์ ถ้าลุกมาวิ่งทุกวันทุกวันนี่ก็ผอมนี่ แค่เดินก็ผอมแล้วนะถ้า เรามาเดินจากนี่ไปนู่นน่ะ ไปจากถนนคลองเนี่ยฝั่งรถจอดเนี่ยก็จะเป็นฝั่งคลอง ถ้าเราเดินยาวไปนู่น ก็จะไปชนถนน ฝั่งนู่นไปจรดถนนฝั่งนู่นอีก เราก็จะ หอบแหกๆเหมือนกันนะคะ ได้เดินออกกำลังกาย เหมือนพระไปเดินธุดงค์นั่นแหละค่ะ ตอนนี้พระเดินธุดงค์ก็ไปถึง อุบลแล้ว โขงเจียม เดี๋ยวขยับขยับก็มาถึงบุรีรัมย์ มาถึงอำเภอประโคนชัย วัดหมู่บ้านนารีนี่แหละท่านไปเดินธุดงค์กัน เที่ยวชมบรรยากาศนี่มีนอนด้วยดิ เห็นไหม นอนอะไรเนี่ย
หนอนบุ้ง
น่ากลัวจังนี่ไง นี่ กลัวนัก ให้เขาอยู่ไป มาถึงแล้วถึงขอบคลองแล้วค่ะ ถึงขอบคลองแล้วค่ะ ถึงขอบคลองแล้วเราก็มองไปนู้นบรรยากาศที่กำลังหว่านข้าวจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ ไกลค่ะ เดี๋ยวนารีต้องลงเพียงเท่านี้นะคะ ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ หอบเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ